หากเราจะพูดถึงผู้นำทางด้านวิทยาการตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน เราก็คงต้องนึกถึงประเทศเยอรมนีที่เป็นผู้คิดริเริ่มหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอาวุธสงคราม และหนึ่งในนั้นก็รวมถึงปืนใหญ่อัตราจรสุดโหดของพวกเขาด้วย วันนี้ในช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับปืนใหญ่อัตราจรที่ทรงพลังที่สุดของเยอรมนีในปัจจุบัน ปืนใหญ่อัตราจร PzH 2000 Panzerhaubitze 2000 เป็นปืนใหญ่อัตราจรแบบเคลื่อนที่ด้วยตัวเองของประเทศเยอรมนี มีชื่อย่อว่า PzH 2000 พัฒนาโดยเขามาไฟวิกมันและไฮส์เมทัลในประเทศเยอรมนีสำหรับใช้งานในกองทัพเยอรมัน จุดเริ่มต้นของ PzH 2000 เกิดขึ้นในช่วงปี พันเก้าร้อยแปดสิบหก เมื่ออิตาลี สหราชอาณาจักร และเยอรมนี ตกลงที่จะหยุดการพัฒนาในโครงการ PzH หนึ่งห้าห้า หนึ่ง ที่ประสบปัญหาในเรื่องของความน่าเชื่อถือ และมีข้อบกพร่องในการออกแบบ เยอรมันถูกขอให้ออกแบบตัวรถใหม่ เพื่อสร้างให้สอดคล้องกันกับข้อตกลงร่วมกันระหว่างทั้งสามชาติ เป็นผลให้ต่อมาในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบหก การออกแบบของบริษัทวิกมันได้รับเลือกและชนะสัญญาก่อนที่บริษัทเขามาไฟและวิกมันจะควบรวมบริษัทกันในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และในนามของบริษัทเขามาไฟวิกมัน พวกเขาเริ่มดำเนินการผลิตตัวรถ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ยูนิต เพื่อส่งมอบให้กับกองกำลังตอบโต้เร็วของเยอรมัน ตามมาด้วยอีก สี่ร้อยสิบ ยูนิตสำหรับกองกำลังหลัก โดยตัวรถมีข้อมูลจำเพาะดังนี้ PzH 2000 มีน้ำหนักโดยรวม ห้าสิบห้าจุดแปด ตัน รถมีความยาว สิบเอ็ดจุดเจ็ด เมตร กว้าง สามจุดหก เมตร และมีความสูง สามจุดหนึ่ง เมตร ตัวรถหุ้มเกราะหนา สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร มาพร้อมช่วงล่างแบบ torsion bar และเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู แปดแปดหนึ่ง เค เอ ห้าศูนย์ศูนย์ ให้กำลังขับเคลื่อน หนึ่งพัน แรงม้า โดย PzH 2000 ติดตั้งปืนรองด้วยปืนกล เอ็ม จี สาม ขนาด เจ็ดจุดหกสอง สำหรับป้องกันรถซึ่งรถคันนี้มีพิสัยทำการอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และสามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ หกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาในส่วนของอาวุธหลัก บริษัท ไฮส์เมทัล ได้รับมอบหมายให้ออกแบบปืนไรเฟิลสำหรับใช้งานบน PzH 2000 พวกเขาจึงได้ออกแบบปืนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร แอล ห้าสิบสอง ตามมาตรฐานของข้อตกลงร่วมโดยปืนใหญ่นี้หุ้มด้วยโครเมียมตลอดความยาว แปด เมตร และยังมี muzzle brake ที่ส่วนปลายของปืน PzH 2000 ใช้ระบบประจุแบบ modular ที่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่ ซึ่งมีด้วยกัน หก ประจุ และสามารถนำมารวมกันเพื่อให้ประจุที่เหมาะสมสำหรับระยะการยิงไปยังเป้าหมาย ไพรเมอร์ของปืนจะถูกโหลดแยกผ่านทางสายพานลำเลียง และในส่วนของระบบบรรจุกระสุน การวางและการเคลียร์จะเป็นแบบอัตโนมัติอย่างสมบูรณ์ ปืนใหญ่ แอล ห้าสิบสอง ของ PzH 2000 มีพิสัยทำการสูงสุดของปืนขึ้นอยู่กับกระสุนที่ใช้ในการยิง โดยกระสุน ดี เอ็ม หนึ่งสองหนึ่ง Boat Tail แบบมาตรฐานจะยิงได้ไกลราว สามสิบถึงสามสิบหก กิโลเมตร กระสุนเบสบลีดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร กระสุนแบบขีปนาวุธช่วยด้วยจรวด เอ็ม สองศูนย์ศูนย์ห้า วี แล็บ อยู่ที่ หกสิบเจ็ด กิโลเมตรและนอกจากนี้ปืนใหญ่ แอล ห้าสิบสอง ยังสามารถยิงได้ทั้งกระสุนปืนใหญ่ เอส เอ็ม เอ อาร์ ที หนึ่งห้าห้า ที่ผลิตขึ้นในเยอรมัน และกระสุน เอ็ม เก้าแปดสอง Excalibur ของกองทัพสหรัฐ โดย PzH 2000 จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในปืนใหญ่อัตราจรที่มีอัตราการยิงที่สูงมาก เมื่อรถออกปฏิบัติการจะใช้ผู้ปฏิบัติงานจำนวน ห้า คน ได้แก่ผู้บัญชาการ คนขับ พลปืน และพลบรรจุอีก สอง คน ซึ่ง PzH 2000 สามารถบรรทุกกระสุนได้ทั้งหมด หกสิบ นัด โดยมันสามารถยิงกระสุน สาม นัด ได้ภายใน เก้า วินาที สิบ นัด ภายใน ห้าสิบหก วินาที และสามารถยิงได้ระหว่าง สิบถึงสิบสาม นัดต่อนาทีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความร้อนภายในตัวถังของรถ จากประวัติการต่อสู้ PzH 2000 ได้ถูกนำมาใช้ครั้งแรกในการสู้รบกับตอลิบานในจังหวัดกันดาฮาประเทศอัฟกานิสถาน โดยมันถูกใช้งานโดยกองบัญชาการสนับสนุนการยิงของกองทัพเนเธอร์แลนด์ช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันหก ในภารกิจการยิงสนับสนุนปฏิบัติการเมดูซ่าและหลังจากนั้นเป็นต้นมามันก็เริ่มถูกใช้งานเป็นประจำ PzH 2000 ถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวางในระหว่างยุทธการโคราช โดยมันเป็นที่รู้จักกันในนาม The Long Arm of ไอ เอส เอ เอฟ ซึ่งในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบ กองทหารไอซาฟที่เมืองคุนดูสทางตอนเหนือของอัฟกานิสถานมี PzH 2000 จำนวน สาม คันถูกนำมาใช้เพื่อสนับสนุนการกู้คืนรถที่เสียหาย ซึ่งนี่ก็ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่กองกำลังติดอาวุธเยอรมันได้มีการใช้ปืนใหญ่หนักในการสู้รบและ PzH 2000 ก็พิสูจน์ตัวเองว่ามันเป็นปืนใหญ่ที่มีพร้อมทั้งในด้านประสิทธิภาพและความแม่นยำมากเพียงใด แต่แม้จะดีขนาดไหน PzH 2000 ก็ยังมีข้อบกพร่อง จากประสบการณ์ในการต่อสู้กับภูมิประเทศที่เป็นทะเลทรายในอัฟกัน PzH 2000 ของเยอรมันเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับระบบ เอ็น บี ซี ที่ดั้งเดิมแล้วมันถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานในยุโรป ซึ่งมันไม่สามารถรับมือกับฝุ่นระดับสูงในอัฟกานิสถานได้ อย่างไรก็ตาม โดยภาพรวมแล้ว PzH 2000 ถือว่าเป็นปืนใหญ่อัตราจรที่ทรงพลัง และได้รับการยอมรับอย่างมากจากนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นอิตาลี เนเธอร์แลนด์ กรีซ ลิทัวเนีย ฮังการี กาตาร์ และโครเอเชีย ซึ่งพวกมันจะเข้ามาแทนที่ในระบบรุ่นเก่า เช่นปืนครก เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้ เยอรมนีและเนเธอร์แลนด์ตกลงที่จะร่วมมือกันในการอัปเดตให้กับ PzH 2000 ที่ยังสามารถใช้งานได้ในคลังอาวุธของพวกเขา ในปัจจุบัน PzH 2000 ยังคงเป็นปืนใหญ่อัตราจรที่ใช้งานเป็นหลักในกองทัพเยอรมัน โดยมันมีราคาต่อหน่วยอยู่ที่คันละ สิบเจ็ด ล้านยูโร หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ราว หกร้อยยี่สิบ ล้านบาทต่อหนึ่งคัน เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลย จะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ